ใครที่ได้เลขหนึ่ง นะคะ คนที่ได้เลขหนึ่ง หรือเลขหนึ่งตกตัวสุดท้ายหรือบวกสามตัวจนเหลือเลขตัวเดียวแล้วได้เลขหนึ่งนะคะ คนที่ได้เลขหนึ่งฟังดีๆนะคะด้วยฐานทัพการเกิดของคุณหรือบัตรการเกิดของคุณนะคะ เลขหนึ่งคือเลขของการเป็นผู้นำเลขหนึ่งคือการเป็นผู้นำเลขหนึ่งคือตกปากนะคะถ้าคุณใช้ปากให้เป็นมีวาทะศิลป์ในการพูดหรือใช้ปากเจรจาหรือใช้ปากในการขายของหรือใช้ปากในการอะไรก็ตามคุณจะประสบความสำเร็จจากการใช้ปากค่ะ คุณจะมีในเรื่องของที่โดดเด่นที่สุดคือเรื่องปากกับเรื่องความรักฟังดีๆนะคนคนที่ได้เลขหนึ่งหรือมีเลขหนึ่งลงท้ายถ้าวันนี้ค่ะคุณยังไม่เคยเป็นผู้นำอะไรใครเลย เฮ้ยฉันได้เลขหนึ่งแต่ฉันไม่เห็นเคยเป็นผู้นำอะไรใครได้เลยฉันไม่เคยนำใครเลยฟังนะ ถ้าสมมติว่ามันไม่เกิดอะค่ะคุณต้องไปทำให้เกิด เพื่อที่ว่า คุณจะได้ อย่างอื่นตามมายกตัวอย่าง ถ้าคุณไม่เคยเป็นผู้นำสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณเป็นผู้นำได้คือการอันนี้ไม่ได้ไม่ได้แบบ อันนี้นะยกตัวอย่างเฉยๆนะยกตัวอย่างเฉยๆนะ คุณต้องไปฝึกเป็นผู้นำฝึกยังไงคะมันยากไหมโอ้โหจะต้องไปเป็นหัวหน้าคนไหมค่ะคุณต้องไปขายออนไลน์แล้วมีทีม ให้คุณมีทีมตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไปสมมุติว่าคุณไม่เคยเป็นผู้นำคุณคุณไม่เคยเป็นผู้นำแล้วการใช้ปากกับการกับเรื่องความรักของคุณมันจะไม่ตามมามันจะตามมายากมากนะคะเพราะเลขหนึ่งต้อง number one นะคะต้องมีสิ่งที่นำก่อนก็คือการเป็นผู้นำนะคะเลขหนึ่งนะใครมีเลขหนึ่งท้ายบัตรประชาชนให้ไปเช็คดูหรือบวกกันแล้วได้เลขหนึ่ง นะคะ ใครที่มีเลขหนึ่งหรือรวมกันได้หนึ่งนะคะคุณต้องไปทำตัวให้เป็นผู้นำให้ได้ถ้าสมมุติง่ายสุดสำหรับครูที่มองนะเป็นแนวคิดเฉยๆไปขายออนไลน์แล้วมีทีมให้ได้สร้างทีมได้ตั้งแต่หนึ่งคนเป็นต้นไปรวยฉุดไม่อยู่ คนที่มีเลขหนึ่งอยู่ท้ายบัตรประชาชนหรือรวมกันบวกแล้วได้หนึ่งฟังนะคะ วิธีที่จะทำให้คุณชีวิตรุ่งโรจน์ชีวิตแบบ number one จริงๆเลขหนึ่งนี่คือ number one เลยนะคะคุณต้องเป็นผู้นำให้ได้ก่อนถ้าวันนี้คุณเป็นผู้นำไม่ได้อย่างอื่นจะไม่ตามมาปากจะหาเงินไม่ได้ความรักคุณจะไม่ยังไม่ราบรื่นแต่ถ้าคุณเป็นผู้นำได้เมื่อไหร่ ดวงเข้าทันทีค่ะคุณจะหาเงินจากการพูดคุณจะมานั่งไลฟ์คนจะฟังคุณมหาศาลเลย คุณจะทำอะไรก็ตามอะค่ะคุณจะหาเงินได้จากปากและมีคนรักและสนับสนุนความรักของคุณจะราบรื่นความรักของคุณจะดีแต่ถ้าวันนี้ฉันได้เลขหนึ่งฉันมีเลขหนึ่งทำไมความรักฉันไม่เห็นดีเลยทะเลาะกับผัวทุกวันเลยอะไร โอ้โหตกปากเหรอโอ้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรแบบนี้ค่ะเพราะคุณยังไม่มีการเป็นผู้นำนะคะไปดูถ้ายังปรับซะแล้วก็ไปทำให้ตัวเองเป็นผู้นำให้ได้ก่อนแล้วทุกอย่างจะตามมาคนหมายเลขหนึ่งสุดยอดจริงๆนะบอกเลยนะคะเรื่องความเป็นผู้นำยกให้คุณเลย